ในปีพุทธศักราช 2319 ประเทศอยู่ในช่วงของการทำศึกสงคราม ทางราชการก็จะเข้าตรวจตราตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อคอยสอดส่องข้าศึกและช่วยรักษาความสงบให้แก่ชาวบ้าน เช่นเดียวกัน ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร ที่ห่างไกลจากสังคมภายนอกและอยู่กันอย่างสุขสงบ วันหนึ่ง มีชายผู้หนึ่งซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาในแผ่นดิน ในบางตำราว่าคือเจ้าพระยาจักรี เพราะดูไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านธรรมดาสักเท่าไหร่ เขาบังเอิญขี่ม้าหลงเข้ามาในหมู่บ้าน และรู้สึกกระหายน้ำเป็นอย่างมาก แต่ในขณะนั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ออกไปทำไร่ทำนากันเกือบหมด ชายผู้นี้จึงขี่ม้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดที่หน้ากระท่อมของนางงุด นางงุดอยู่ที่บ้านพอดีจึงร้องบอกว่า กระหายน้ำเหลือเกิน ขอน้ำกินสักขันหนึ่งเถิด นางงุดนั้นพอได้มองเห็นชายหนุ่มผู้นี้ ก็รู้ในทันทีว่าคนคนนี้ต้องไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแน่ๆ และยังสังเกตเห็นว่าเขานั้นเหน็ดเหนื่อยและหิวกระหายน้ำเป็นอย่างมาก ถ้าขืนตักน้ำให้ทันทีคงจะสำลักน้ำเป็นแน่ นางงุดจึงหักดอกหญ้าโรยผสมลงไปในขันน้ำด้วย เมื่อชายผู้นี้รับขันน้ำและดื่มด้วยความหิว เขาก็ยกดื่มจนหมดรวดเดียวไม่ได้ ต้องค่อยๆดื่ม ดื่มไปก็เป่าดอกหญ้าไป จนเมื่อดื่มเสร็จจึงถามนางงุดขึ้นว่า ที่ตักน้ำให้เรากินไม่เห็นดอกหญ้าที่อยู่ในขันหรือ นางงุดจึงตอบว่า เห็นท่านเหนื่อย เกรงว่าจะสำลักน้ำ จึงหาอะไรมาโรยเอาไว้ในน้ำให้เป่าดอกหญ้าไปแล้วจิบน้ำไปจะดีกว่า ทำให้ชายหนุ่มเกิดความประทับใจในความฉลาด และคำพูดคำจาที่ช่างอ่อนหวานและไพเราะ จึงเกิดความรักต่อนางงุดขึ้นมา เขารอจนตาผลกับยายลาพ่อแม่ของนางกลับมา แล้วรวบรัดสู่ขอนางงุดเสียเลย จนกระทั่งได้อยู่กินด้วยกันจนนางงุดตั้งครรภ์ได้ประมาณ3 เดือน ชายหนุ่มก็ต้องจากครอบครัวไปเพื่อไปทำตามหน้าที่ของราชการ เมื่อชายหนุ่มจากไปแล้ว นางงุดจึงไปล่องเรือค้าขายกับพ่อ อุ้มท้องรอนแรมไปเรื่อยๆกับเรือสินค้า จนกระทั่งถึงวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 ซึ่งตรงกับเดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำปีวอก นางงุดได้คลอดบุตรออกมาเป็นผู้ชาย และตั้งชื่อให้ว่าโต นางได้นำเด็กชายไปฝากไว้กับหลวงตาเกตวัดหลวงพ่อเพชร เด็กชายโตนั้นส่อแววเป็นเด็กฉลาดและมีปัญญาเพราะสามารถเรียนรู้ภาษาขอมได้อย่างรวดเร็ววันหนึ่ง เด็กชายโตและเพื่อนๆไปเล่นน้ำที่แม่น้ำหน้าวัดแต่แล้วได้มีแตงโมลูกหนึ่งลอยน้ำมาพวกเด็กๆต่างก็แย่งชิงกันเพื่อจะไปเอาแตงโมผลนั้นมากินให้ได้แต่เด็กชายโตไวกว่าเพื่อนและคว้าแตงโมมาได้จึงพาแตงโมดำน้ำหนีออกไปเพื่อไปกินแตงโมอยู่กลางลำน้ำเพียงคนเดียวซึ่งเพื่อนๆก็ไม่สามารถว่ายตามไปแย่งได้ได้แต่ลอยคอมองเด็กชายกินอย่างเอร็ดอร่อย จนเมื่อกินแตงโมจนหมดจึงว่ายน้ำกลับเข้ามา เพื่อนๆต่างพากันไม่พอใจจึงรวมหัวกันล้อเด็กชายโตว่าแตงโมจนติดปาก พอเด็กชายโตอายุได้7 ขวบหลวงตาจึงได้ทำการบวชเณรให้ พอวันหนึ่งรู้สึกว่าตนได้ศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมจนเกิดความชำนาญแล้วเด็กชายโตจึงอยากจะออกไปแสวงหาความรู้กับอาจารย์ท่านอื่นๆบ้างจึงได้ตัดสินใจย้ายติดตามโยมตากับแม่ไปที่วัดเกตชโยจังหวัดอ่างทองสามเณรโตอยู่ที่วัดเกตชโยนี้ได้ระยะหนึ่งก็เกิดอยากเรียนรู้พระไตรปิฎกขึ้นมาอยากเรียนรู้อภิธรรมบาลีและคัมภีร์มูลกัจจายหลวงตาเกตจึงได้นำสามเณรโตนี้ไปถวายตัวให้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อสุขวัดพลับ ซึ่งต่อมาหลวงพ่อสุขนี้ได้ดำรงตำแหน่งพระยศเป็นพระสังฆราชญาณสังวรสุขไก่เถื่อน สามเณรโตเข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อสุขเพื่อเรียนพระไตรปิฎกกับหลวงพ่อวัดพลับเรียนคัมภีร์มูลกัจจายกับหลวงพ่อวัดแจ้งและเรียนพระธรรมบาลีสันสกฤตกับหลวงพ่อวัดมหาธาตุ หลวงพ่อวัดไหนเก่งทางด้านใดสามเณรโตก็จะเข้าไปถวายตัวเป็นศิษย์โดยตลอดทำให้มีความรู้ความสามารถตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อย เมื่อสามเณรโตอายุได้14 ปีพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนจึงนำสามเณรโตไปฝากตัวกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1เพื่อให้เข้าไปศึกษาเรียนรู้วิทยาการต่างๆจากขุนหลวงจากองคมนตรีและพราหมณ์ในมหาราชวังจนกระทั่งสำเร็จวิชาต่างๆแม้ว่าอายุจะยังน้อยแต่ก็ถือเป็นผู้ที่รอบรู้วิชาและวิทยาการต่างๆจนเป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่1เป็นอย่างมาก ในช่วงยุคต้นของกรุงรัตนโกสินทร์นั้นได้มีวัดวาอารามถูกปล่อยให้ทิ้งร้างเป็นจำนวนมากรัชกาลที่1จึงมอบหมายให้สามเณรโตคอยเข้าไปดูแลบูรณวัดเพื่อยกฐานะขึ้นเป็นวัดหลวง เมื่อสามเณรโตอายุครบบวชจึงได้รับการโปรดเกล้าขึ้นเป็นนาคหลวงที่วัดตะไกรจังหวัดพิษณุโลกโดยมีพระสังฆราชสุขเป็นอุปัชฌาย์ให้เมื่อบวชแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเพื่อสอนพระสอนเณรและเชื้อพระวงศ์ต่างๆ สมเด็จโตได้รับภาระนี้เป็นระยะเวลาถึง 14 ปีจนรัชกาลที่ 1 เสด็จสวรรคต ตอนนั้นสมเด็จโตเองก็มีพระชนมายุ 35 ปีแล้วท่านจึงหลบออกจากวัดระฆังนี้ทิ้งภาระหน้าที่ทั้งปวงเพื่อออกไปศึกษาธรรมสัจจะขั้นสูง ท่านได้ธุดงควัตรไปใช้ชีวิตอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำเพื่อฝึกฝนจิตทำฌานสมาบัติของตนให้แก่กล้า เมื่อท่านปฏิบัติธรรมจนได้เวลาอันควรก็เกิดคิดถึงแม่งุด อยากจะนำบุญบารมีของตนกลับไปแผ่เมตตาให้ญาติโยมที่บ้านเกิดเมืองนอนท่านจึงเดินทางกลับไปอยู่วัดเกตชโยจังหวัดอ่างทองเพื่อโปรดญาติสนิทมิตรสหาย หลายปีนักที่ท่านได้เป็นพระหลวงมาท่านได้พบเจอกับผู้คนมากมายจนทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในผู้คนจึงไปอยู่ตามป่าตามถ้ำตามเขาแล้วบำเพ็ญฌานสมาบัติกับเหล่าเทพเทวาต่างๆจนกระทั่งถึงระยะเวลาหนึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3เสด็จสวรรคตลงเจ้าฟ้าซึ่งบวชมาตลอดสมัยรัชกาลที่ 3จึงได้ลาสิกขาขึ้นเสวยราชย์เป็นรัชกาลที่ 4เมื่อขึ้นครองราชย์แล้วพระองค์เกิดความระลึกถึงอาจารย์ขรัวโตที่เคยอบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ท่าน ท่านจึงได้ออกคำสั่งให้ตามหาสมเด็จโต โดยใช้วิธีบอกรูปลักษณ์ของสมเด็จโตต่อผู้คนเพื่อให้ช่วยกันออกตามหา บรรดาพระภิกษุที่มีรูปร่างคล้ายคลึงสมเด็จโต ก็จะถูกจับตัวเข้ามาในวังหมดทำให้เกิดความทุกข์ร้อนขึ้นในหมู่สงฆ์จนสมเด็จโตท่านได้ทราบเรื่องจึงยอมกลับเข้าสู่เมืองหลวงและเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังตามเดิม รัชกาลที่ 4ทรงมีพระบรมราชโองการให้เป็นพระธรรมากิติถัดมาในอีก2 ปีซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2397 ก็โปรดเกล้าให้เป็นพระเทพกวีและโปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์ในปีเดียวกันชาวบ้านทั่วๆไปจะเรียกกันติดปากว่าสมเด็จพุฒาจารย์โตวัดระฆังหรือเรียกสั้นๆว่าสมเด็จโต ขณะที่ท่านมีอายุได้ 78 ปีท่านได้กลับมาบูรณะฟื้นฟูพัฒนาพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมจนกลายเป็นพระหลวงที่ต้องแบกรับผิดชอบวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศนอกจากนี้ท่านยังได้รับราชโองการจากรัชกาลที่ 4ให้ไปเทศให้พระองค์ฟังอยู่เป็นประจำจนมีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อสมเด็จโตมาถึงก็นั่งบนธรรมมาสน์แล้วก็เอ่ยปากพูดว่า ดีมหาบพิตรก็รู้ ชั่วมหาบพิตรก็รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศแจ่มใสดี เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เมื่อกล่าวเสร็จก็ลุกออกจากธรรมมาสน์และเตรียมกลับโดยไม่ได้มองไปยังรัชกาลที่สี่อีกเลย พระองค์เห็นเช่นนั้นจึงเอ่ยปากเรียกว่า ท่านโต ทำไมถึงเทศจบเร็วจัง เราไม่เข้าใจ ท่านโตจึงเฉลยว่า ที่พูดว่าอากาศแจ่มใสดี ดีก็รู้ ชั่วก็รู้นั้น หมายถึงว่า วันนี้จิตใจของพระมหาบพิตรรื่นเริงสดชื่น แจ่มใส ปราศจากความหม่นหมอง ท่านจึงเทศเพียงเท่านี้ เพราะไม่รู้ว่าจะเทศอะไร เมื่อรัชกาลที่สี่ได้ยินก็เข้าพระทัยในความหมายของการเทศ ต่อมาไม่นานก็มีราชโองการให้สมเด็จโตมาเทศอีกครั้ง วันนั้นสมเด็จโตเทศนานมาก จนรัชกาลที่สี่เริ่มเบื่อและหงุดหงิด แต่พระองค์ก็ทรงฟังเทศจนจบ รัชกาลที่สี่จึงตรัสถามสมเด็จโตว่า ท่านโต ทำไมวันนี้ถึงเทศนานจัง เราเมื่อยเหนื่อยเหลือเกิน สมเด็จโตได้ยินดังนั้นก็ตรัสตอบไปว่า ก็วันนี้จิตใจของมหาบพิตรเต็มไปด้วยความทุกข์ และเร่าร้อนในอารมณ์ตลอดเวลา จึงต้องเทศให้มันเย็น เลยนานไปหน่อย รัชกาลที่สี่ได้ฟังดังนั้นก็มีพระอาการชุ่มชื่นขึ้น สมเด็จโตนั้นท่านไม่เคยปรารถนาในยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆเลย แต่ต้องทำใจยอมรับภาระอันใหญ่หลวงนี้ ตัวท่านนั้นเผชิญความลำบากมาตั้งแต่ยังเล็ก เมื่อได้เข้ามาบวชทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียร และศึกษาใฝ่หาในวิชาความรู้มาโดยตลอด ท่านต้องสอนหนังสือให้กับลูกท่านหลานเธอมากมาย ต้องอบรมสั่งสอนภิกษุสงฆ์ที่เข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์ของท่าน ที่เรารู้จักกันดีก็มีอยู่หลายรูป เช่น หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูลพบุรี หลวงพ่อคลายวัดบัวลพบุรี หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี หลวงพ่ออีสัตหีบ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนมาถวายตัวเป็นศิษย์กับสมเด็จท่าน ในบางช่วงท่านก็ไม่ค่อยได้สอนหนังสือเองแล้ว จึงทำให้ท่านมีเวลาว่างมากขึ้น มากพอที่ท่านจะมีเวลาส่วนตัว เก็บดอกไม้มาบูชาพระ ผูกใบลานเทศ เขียนอักขระเลขยันต์ ทำผงอิทธิเจ เก็บมวลสารต่างๆมาบดทำพระ ท่านใช้หินลับมีดโกนมาทำบล็อกพระ โดยทำเป็นรูปเหมือนของพระมหาสมณโคดม พอเข้าพรรษา ก็นำพระที่ท่านจัดสร้างขึ้นทั้งหมดมาเข้าโบสถ์ สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์จนครบ3ไตรมาส เสร็จแล้ว พอมีใครเดินผ่านไปผ่านมา ท่านก็จะแจกให้ พอทำออกมามากๆ ก็ใช้มือกดไม่ไหว จึงใช้ผ้ามากดพิมพ์แทน ในบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่เข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์สมเด็จโตนั้น ไม่มีใครเก่งเกินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แล้ว สอนอะไรก็รับได้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะเป็นผู้มีบุญบารมีมาก มีปัญญาเป็นเลิศ จึงเรียนรู้วิชาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สมเด็จโตได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมาอีกพิมพ์หนึ่ง โดยใช้ช่างหลวงมาช่วยแกะพิมพ์ให้ พอสร้างเสร็จทันก็ปลุกเสก มีเรื่องเล่าขานกันต่อมาว่า หลังจากที่รัชกาลที่ 5 ทรงขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ได้เสด็จประพาสไปยังเยอรมัน โดยนำพระสมเด็จที่สมเด็จโตสร้างติดตัวมาตั้งแต่เด็ก แขวนไว้ที่พระศอ นี่จึงเป็นที่มาของพระสมเด็จพิมพ์นี้ว่า สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ เมื่อสมเด็จโตว่างเว้นจากการสร้างพระแล้ว ก็จะนำพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมาผูกขึ้นเป็นพระคาถาชินบัญชร พร้อมนำบทสวดมนต์ต่างๆมาแปลเป็นภาษาไทยเพื่อความเข้าใจง่าย ในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่าน เมื่อมีเวลาว่างมากท่านก็จะปิดกุฏิไม่รับแขก ต้องการเรียนรู้ข้างบน เรียนรู้ของจริงกับเหล่าเทพเหล่าพรหม เรียนรู้และเข้าใจในสัจธรรมความจริงแห่งโลกธาตุ โดยการถอดจิตขึ้นสู่เบื้องบนนั้น เป็นการขึ้นไปเดินดูกับท้าวมหาพรหมชินะปัญจโร ซึ่งเป็นผู้ดูแลพระศาสนา จวบจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย สมเด็จโตอาพาธด้วยโรคอะไรไม่ปรากฏ ท่านได้มรณภาพบนศาลาใหญ่วัดอินทร์วรวิหารบางขุนพรหม ซึ่งตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 สิริรวมอายุได้ 85 ปี